Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back and told my stupid heart.
ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล ตั้งอยู่เลขที่ 195 หมู่ 16 ตำบลนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การบริหารของนางกรกฎ กาญจนสิงห์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนาตาล โดยมีบรรณารักษ์คือ นางสาวภัทรศยาวรรณวัฒน์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล จัดทำข้อมูลสารสนเทศ โดยใช้โปรแกรมห้องสมุดประชาชนภายใต้ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ หรือ PLRS นอกจากนี้บรรณารักษ์ยังมีการจัดทำห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาลแบบออนไลน์ โดยใช้พื้นที่ในเว็บไซต์ AnyFlip ให้บริการอีบุ๊กในการบริการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล มีการจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 4 แห่ง ซึ่งครอบคลุมทั้ง 4 พื้นที่ตำบลในอำเภอนาตาล กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่โดยให้บริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอนาตาล ในรูปแบบของเกม กิจกรรมนันทนาการ โดยได้รับความตอบรับจากประชาชนอย่างดี ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล นอกจากจะจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับประชาชนทั่วไปแล้ว เรายังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กก่อนเกณฑ์หรือเด็กวัยประถมวัย โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเช่น การฟังเรื่องเล่าจากนิทานแล้วตอบคำถาม การพาอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก การฝึกออกเสียงพยัญชนะภาษาอังกฤษ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษากศน.อำเภอนาตาล เป็นการดำเนินงานร่วมกับคณะครูตำบล เพื่อเป็นการส่งเสริมการอ่าน การป้องกันการลืมหนังสือให้กับนักศึกษากศน.อำเภอนาตาล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงอายุ โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา กศน.อำเภอนาตาล ได้ร่วมกับโรงเรียนผู้สูงอายุอำเภอนาตาล ครูและบรรณารักษ์ได้ร่วมดำเนินการกับภาคีเครือข่าย ในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการอ่าน เช่น กิจกรรมป้องกันการลืมหนังสือ เป็นต้น